สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ทุกท่านเลยจ้า ดีดมากเลยค่ะตั้งแต่เช้าเลย ตอนนี้เป็นยังไง อาการเป็นจะได้งึกงึกงักงักบ่ จังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอน อ้วนเอ้ยตื่นแต่เช้าอารมณ์ดีค่ะนี่ เสียงหยัง เออไปหูกลาง โอ้ย ขาบใส่แว่นไหมคะนี่ ขาบใส่แว่นตายังมี อืมอืม บักกะลงบักกะลง มา จิตดีดแล้ว เสียงอีหยังก้องลองก้องลองมาคือกันกันนะโม่แท้ เสียงไผเสียงไผ เสียงใครเอ่ย ใครมาอีกนั่น อ๋อแม่โมมาเยี่ยมลูกชายแต่เช้าเลย วันนี้มาทักทายนะโมแต่เช้าเลยครับไหนไหน ทักทายลูกชายหน่อย เก่ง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  เป็นไงบ้างลูก เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างเก่งไหมหนูเก่งมากเลยแม่โมบอกนะคะ แม่โมบอกว่าเก่ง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  เก่งจังเลยครับอ้าวจะเข้าเต้าแม่ไหม ไม่เข้าไม่เข้านะคะนี่ไม่เข้าเต้าเลยเก่งมากเลยดูดู เดี๋ยวดูนมแม่โมก่อน ไอ้เมืองแม่โมโอ นี่ค่ะนมนางปกติแล้วนะคะนี่ เป็นสาวแล้ว นมนางเป็นสาวแล้วครับ โอ้หนูยังรักแม่เหมือนเดิม แต่หนูซนก็ซนเหมือนเดิมนะครับ แม่โมจะเข้าที่เดิมบ่ โอ้ให้แม่โมถูตูของเจ้าถูตู ดูดูครับ ทักทายลูกชายด้วยความรักนะคะนี่ รักและเป็นห่วง แม่รักหนูที่สุดเลยนะคะ ถูตัวมั้งแม่โมเอาถูตัวมั้งเพื่อนถูบ่ เดี๋ยวให้แม่โมถูตัวกันอ้วน เดี๋ยวเดี๋ยวเขากลัวลูกชายไม่ไปหา แม่แม่ครับ แม่โมก็ดูดูสูงขึ้นนะคะนี่ ดูสูงแล้วก็เป็นสาวขึ้นเยอะเลย แม่โมบอกว่าเรียนถึงไหนแล้วลูก ตั้งใจเรียนเด้อครูสอนหยังกับบ่เฮ็ดเอา นะโมอย่าขี้ดื้อเด้อแม่โมว่า แม่จะคอยดูความสำเร็จของเธอ อย่าดื้อนะอย่าดื้อเหมือนกับแม่เด้อว่าซั่น เดี๋ยวคุณครูตีนะ เดี๋ยวดู ทักทายแม่ด้วยความรักเอาเข้าเต้า <laughs> สิเค้กเต้าบอกินบ่ได้กินบ่ได้อ้วน นางรู้นะคะนางรู้กินไม่ได้แล้ว อะไรกินบ่ได้เต่าบ่มีแล้ว นี่หนูไม่กินหรอกแม่หนูเป็นหนุ่มแล้ว อ่าจะเอาแม่โมไปเลย ต้องใส่กำไลให้น้องนะคะเดี๋ยวแม่โมไปจะมีอาการ ว้าวุ่นค่ะนี่ เดี๋ยวจะไปลามใส่ บ่ไว้นี่ตี ฮะ บ่ลามไว้นี่ โอ้พ่อคุณจะไปสวนหญ้านะคะนี่ จะจะว้าวุ่นไหม โอ้ยเก่งจริงค่ะนี่ หลาเก่งหลาย เดี๋ยวจะว้าวุ่นอีกใจเย็นๆลูกใจเย็นๆอ้วนอ้วนใจเย็นเฮาเฮา เฮาเฮา เฮาเฮาเฮาอ้วนเฮาเฮา ใจเย็นใจเย็นอ้วนใจเย็นใจเย็นใจเย็น เฮาเฮา เดี๋ยวเมย์ก็มาเดี๋ยวแม่โมก็มา เดี๋ยวแม่โมก็มาใจเย็นๆครับ ความว้าวุ่นแล้วก็สับสนมาแล้ว เดี๋ยวหาของเล่นให้ ว้าวุ่นและสับสนแล้วไม่ห่วงของเล่นเลยค่ะนี่ ใกล้แล้วใกล้แล้ว สับสนแล้วสับสนแล้ว สับสนกระวนกระวาย เอาแม่หนูไปไหนเดี๋ยวแม่โมกับมาเดี๋ยวแม่โมกับมาลูกใจเย็นเย็นใจเย็นอ้วน ใจเย็นครับใจเย็นครับ หนูเก่งอยู่แล้วหนูเก่งหนูเก่ง อ๋อพาหนูไปหาแม่หนูหน่อย เดี๋ยวเย็นเย็นถ้าฝนบ่ตกเดี๋ยวพอคุณจะเอาแม่โมมาผูกนี่แหละ ใจเย็นใจเย็นครับ เดี๋ยวแม่โมก็มา ไม่ห่วงของเล่นเลยค่ะ สับสนแล้วก็ว้าวุ่นอยู่ค่ะ ดมกลิ่นแม่อย่างเดียวเลย นางรักแม่ของนางมากเลยค่ะ ขนาดของเล่นยังไม่ยอมเล่นเลยนะคะ แต่ดูแล้วนางไม่เข้าเต้านะคะนางไม่กินนมแล้ว แต่ว่าคิดถึงแม่ หนูอยากนอนอยู่กับแม่ เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเย็นใจเย็นลูก อ้าวเริ่มอยากเล่นแล้ว เล่นให้หายคิดถึง เล่นให้หายคิดถึงนะครับ ห่วงแม่ยังไม่หิว หิวแล้วหิวแล้ว แม่โมต้องอยู่ให้ได้ครับแม่โมบอก คนเก่งคนเก่ง แม่โมภูมิใจในตัวหนูมากเลย คนเก่งคนเก่งนะนางก็จะเดินแบบนี้นะคะถ้านางไม่เราไม่ใส่กำไลของน้องนะคะ โอ้น้องดิ้นแรงมากเลยค่ะ ทำให้เรากังวลนะคะนี่ ให้เพราะความกังวลก็เลยจำเป็นต้องใส่นะคะไม่ให้น้องดิ้นหรือดื้อนะคะ ทำให้น้องแบบเสียหลักเสียอะไรได้นะคะ ทำให้ร่างกายส่วนใดส่วนหนึ่ง ไม่ไม่ค่อยดีนะคะพ่อควานก็เลยจำเป็นต้องใส่กำไลให้น้องนะคะ แม่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า